ดูรถด้วยเด้อ
ไปรู้ไปรู้ ไปรู้ไปรู้ ไปรู้ไป ไปรู้เจ้าเจ้ามีเกือบอ๋ออ๋อขอสามสี่กำซิวันซิเสื้อรู้ผมมีเกือบ
คือว่าใส่เกือบละละ
ใส่มือข้าคู่หน่อยพอดเจ็บตีน
ไปไปผมเขียนเลย
โอ้ เอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยไอ้ขอลืมนะ ขอลืมนะ